สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการถ่ายเทความร้อนกัน มาดูตัวอย่างแรก ไข่เจียว ตัวอย่างที่2ซาลาเปาที่อยู่ในหม้อนึ่ง และตัวอย่างสุดท้ายคือการให้ความอบอุ่นแก่ลูกเจี๊ยบโดยใช้หลอดไฟ สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการนำความร้อนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ การถ่ายเทความร้อนคืออะไร การถ่ายเทความร้อนนะครับ หมายถึงการเคลื่อนที่ของพลังงานนั่นเองครับ ก็คืออะไรครับ ความร้อนหรือว่าพลังงานจากจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะเคลื่อนที่ไปสู่อีกจุดหนึ่ง ซึ่งการเคลื่อนที่นั่นเองเราเรียกว่ากระบวนการการถ่ายเทความร้อนครับผม กระบวนการการถ่ายเทความร้อนทั้งหมดนั้น มีด้วยกันอยู่3กลไกด้วยกันครับ กลไกที่1ครับคือการนำความร้อน กลไกที่2คือการพาความร้อน และกลไกสุดท้ายนะครับ กลไกที่3ก็คือการแผ่รังสีความร้อนนั่นเองครับ ต่อมาครับ จากที่กล่าวมากลไกการถ่ายเทความร้อนทั้ง3กลไกนะครับ ขอลงเข้าสู่เนื้อหากลไกแรกก็คือการนำความร้อน การนำความร้อนหมายถึงการเคลื่อนที่ของความร้อนโดยอาศัยตัวกลางนั่นเองครับ ตัวกลางที่ว่าเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นตัวกลางที่ไม่เคลื่อนที่ ดังเช่นในภาพเราจะเห็นว่ามีอะไรครับ มีเทียนใช่ไหมครับ มีอะไรอีก มีตัวกลางที่เป็นโลหะนะฮะแล้วก็มีมือเรานะครับ ความร้อนนะฮะไหลจากไหนครับ ไหลจากเทียน เปลวเทียนนะครับ เข้าสู่อะไรครับ โลหะนะครับ พลังงานความร้อนนะครับ ก็จะไหลผ่านโลหะเนี่ยนะครับ เข้ามาสู่มือเราดังภาพนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าหากว่าเรามองในระดับโมเลกุลของตัวโลหะตัวนี้นะครับ ความร้อนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการเคลื่อนที่ของอะไรครับ อนุภาคโมเลกุลของโลหะตัวนี้นะฮะ บริเวณเราสังเกตเห็นว่าบริเวณโมเลกุลที่อยู่ใกล้ๆกับเปลวเทียนนะฮะ มันจะมีการสั่นนะครับของโมเลกุลและโมเลกุลที่มีการสั่นเนี่ยก็จะส่งผ่านการสั่นต่อๆกันดังรูปนะครับ จนไปถึงจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งนั่นเองครับ ต่อมากลไกที่2ครับคือการพาความร้อน การพาความร้อนแนวคิดหลักก็คือว่าเป็นการเคลื่อนที่ของความร้อนโดยอาศัยเจ้าตัวกลางเนี่ยมีการเก็บพลังงานไว้กับตัวมัน แล้วก็เคลื่อนที่ตัวกลางมีการเคลื่อนที่นะ เคลื่อนที่โดยการเอาความร้อนหรือพลังงานไปกับมันด้วยไปพร้อมกับการเคลื่อนที่นะครับ ตัวอย่างเช่นกรณีน้ำนะฮะ น้ำร้อนเนี่ยนะฮะจะอยู่บริเวณในหม้อเนี่ยน้ำร้อนในหม้อก็จะอยู่บริเวณก้นหม้อ ซึ่งก้นหม้อก็จะติดกับเปลวไฟอีกทีหนึ่งนะครับ โมเลกุลของน้ำเมื่อได้รับความร้อนเนี่ยก็จะวิ่งจากก้นหม้อครับขึ้นไปสู่ บนหม้อครับ ซึ่ง การเคลื่อนที่ของโมเลกุลของน้ำเนี่ยนะครับมีการนำพลังงานไปด้วย ซึ่งการเคลื่อนที่ของตัวกลางที่มีการเคลื่อนที่ ซึ่งได้แก่โมเลกุลน้ำและมีการนำพลังงานความร้อนไปกับการเคลื่อนที่นั้นด้วย การที่มี2อันคือการที่ตัวกลางเคลื่อนที่ และมีการนำพลังงานไปด้วยเนี่ยสองสิ่งนี้รวมกันกลไกนี้เราเรียกว่ากลไกการพาความร้อน และกลไกสุดท้ายนะฮะก็คือกลไกการแผ่รังสีความร้อนนั่นเอง กลไกการแผ่รังสีความร้อนเนี่ย นะครับแนวคิดหลักมันก็คือว่าวัสดุอะไรก็ตามเนี่ยที่ หรือเป็นโลหะหรือเป็นอะไรก็ตามหรืออะไรก็ได้ ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ มันจะปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับ ซึ่งกระบวนการการถ่ายเทความร้อนนั้นโดยสรุปก็คือว่าการถ่ายเทความร้อน โดยอาศัยการ ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา กระบวนการนี้เรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งกระบวนการการแผ่รังสีความร้อนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะปลดปล่อยความร้อนได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง นะฮะเช่นอะไรครับ ดวงอาทิตย์ ใช่ไหมครับ สามารถที่จะแผ่รังสีความร้อนออกมาเนี่ยผ่านตัวกลางที่เป็น อวกาศที่ไม่มีอากาศไม่มีสิ่งใดๆ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยนะครับจากดวงอาทิตย์มาสู่โลกได้เนี่ย นะครับ การที่โลกได้รับความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์นะครับ พลังงานจากแสงอาทิตย์ก็คือพลังงาน ที่ได้มาจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกของเรา ผ่านกลไกที่เรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนนั่นเองครับ จากทั้ง3กลไก การถ่ายเทความร้อนที่กล่าวมานะครับ การนำความร้อน การพาความร้อน และการแผ่รังสีความร้อนเนี่ยนะฮะสรุป นะฮะรวบรัดตัดตอนได้ภายในสไลด์นี้สไลด์เดียวนะครับ ดูดังรูปนี้ครับ มีรูปของอะไรครับ มีรูปของเปลวไฟนะครับ แล้วก็มีคนเอามือนะครับไปอยู่บริเวณเหนือเปลวไฟนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะครับนำโลหะเนี่ยนะครับไปจ่อไว้ที่เปลวไฟ แล้วก็คนสุดท้ายก็จะมีเอามือมาอัง บริเวณเปลวไฟอันนี้นะครับ ทีนี้ครับรูปเนี่ยนะฮะเป็นรูปที่อธิบายกลไกการถ่ายเทความร้อนทั้ง3กลไกนะครับ มาดูกลไกแรกครับ การพาความร้อนครับ การพาความร้อนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เมื่อเปลวไฟนะครับเป็นแหล่งกำเนิดความร้อนใช่ไหม แล้วมีคนคนหนึ่งนะครับ เอามือไปไว้เหนือเปลวไฟนะครับ ทีนี้ครับ ความร้อนจากเปลวไฟส่งมาถึงมือผ่านการพาได้อย่างไร นะครับ ความร้อนเนี่ยนะครับ จะส่งผ่านอะไรครับ อากาศครับ เปลวไฟเนี่ยนะครับ บริเวณเปลวไฟ ตรงจุดนี้ นะครับ จะมีอากาศที่อยู่รอบๆนะครับ อากาศจะรับความร้อนจากเปลวไฟเนี่ย และอากาศเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นมาครับ เคลื่อนที่ขึ้นขึ้นขึ้นลอยมาสัมผัสกับมือนะครับ เพราะฉะนั้นครับ กระบวนการการพาความร้อนตัวนี้ก็คือการถ่ายเทความร้อน โดยอาศัยการเคลื่อนที่ของตัวกลาง ซึ่งก็คืออากาศนั่นเองครับ นะครับ จบไปนะครับสำหรับการพาความร้อน อีกกลไกหนึ่งก็คือการนำความร้อนนั่นเองครับ กลไกการนำความร้อนที่เกิดขึ้นนี้ก็คืออะไรครับ แหล่งกำเนิดความร้อนก็คือเปลวไฟ ตัวกลางคืออะไรครับ คือตัวโลหะนะฮะ ตัวโลหะเนี่ยเอาวางไว้ในเปลวไฟครับ ไม่ต้องเคลื่อนที่ครับ ตัวโลหะเนี่ยนะครับ ความร้อนเนี่ยนะครับจะไหลผ่านอะไรครับ ไหลผ่านจากอะไรเปลวไฟ ไหลผ่านโลหะเข้ามาสู่มือเรา นะครับ นี่คือกระบวนการการนำความร้อน และสุดท้ายครับ กระบวนการสุดท้ายก็คือกระบวนการการแผ่รังสีความร้อน รังสีความร้อน แหล่งกำเนิดของรังสีความร้อนคืออะไร ก็คือตัวเปลวไฟนั่นเอง นะครับ เปลวไฟมีอุณหภูมิสูงกว่าสิ่งแวดล้อมไหม มี เปลวไฟอุณหภูมิสูงกว่าสิ่งแวดล้อมแน่นอน ดังนั้นเมื่ออุณหภูมิสูงกว่าสิ่งแวดล้อมเกิดอะไรขึ้นครับ มีการปลดปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ก็คือรังสีความร้อนนะครับ รังสีความร้อนก็จะเป็นปลดปล่อยออกมานะครับ โดยอาจจะผ่านสุญญากาศก็ได้ ผ่านอากาศก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ แผ่รังสีเข้ามาสู่มือเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับ เราก็จะคุ้นเคยกับกลไกการถ่ายเทความร้อนทั้ง 3 กลไกครับ ก็คือการพา การนำ และการแผ่รังสีความร้อน นะครับ ก็สำหรับเรื่องของการถ่ายเทความร้อนก็ มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าจะ เข้าใจเนื้อหา และนิยาม ความแตกต่างของกลไกการถ่ายเทความร้อนทั้ง 3 ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ